จ่ายตลาดไว้ซื้อของไม่ต้องซื้อถุง shopping bag นะคะ ตอบคำถามกับกระเป๋าลากตัวนี้นะคะ ว่าล้อลื่นไหม จะบอกว่าตัวนี้มันมีล้อให้สองล้อแบบนี้นะ คือล้อหลัง เวลาเข็นนะมันต้องเข็นแบบนี้ เข็นแบบ นอนเข็นเนอะป้าเหมือนแบบลากกระเป๋าแบบนอนๆอ่ะเออ แต่ว่าล้ออะล้อลื่นมากนะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลย ตัว ที่หิ้วตรงเนี้ยค่ะ สามารถกดลงได้แบบนี้ ถ้าของไม่เยอะมากเราถือแบบนี้ได้ สะพายแบบ สะพายแขนแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าของเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลากตรงเนี้ยขึ้นมาแล้วก็ลากได้เลย วันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะ แล้วก็อันเนี้ยเอาใส่ของมา ของที่แบบเสื้อผ้าเปียกหรืออะไรแบบเนี้ยคือได้หรือว่าของกินอะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยนะคะ แล้วตัวผ้าเนี่ยเป็นผ้าใบกันน้ำนะ ตัวล้อเนี่ยล้อลื่น ถ้าเราแบบไม่ได้ใช้แล้วอยู่ที่บ้านอ่ะ มันสามารถพับเก็บเป็นแบนๆได้นะคะ เดินลากในห้างได้เก๋ๆเดินลากในตลาดได้ ล้อเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะ ล้อไม่กองแกงนะจ๊ะ ล้อไม่กองแกง ใครอยากได้พิกัดกดสั่งได้เลยที่ตะกร้าซ้ายล่างจ้า